ในช่องเราเนี่ยนะครับช่อง Amadeus เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ทำอนิเมะแนวรักๆเยอะมากเลยใช่ไหมล่ะแล้วคลิปหนึ่งครับที่เคยได้ทำไปแล้วนั่นก็คืออนิเมะแนวพระเอกกับนางเอกต่างสถานะกันใช่ไหมล่ะทำไปหลายคลิปแล้วมีพระเอกรวยนางเอกจนนางเอกรวยพระเอกจนดอกฟ้ากับหมาวัดอะไรเต็มไปหมดเลยซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับพระเอกกับนางเอกต่างสถานะนี่แหละแต่ว่าวันนี้เป็นต่างสถานะกันมากๆเลยนะนั่นก็คือแนวที่พระเอกเนี่ยเป็นเจ้านายครับกับนางเอกเนี่ยเป็นข้ารับใช้ครับเป็นแนวที่ถึงแม้จะเห็นไม่ค่อยบ่อยมากแต่ก็บ่อยอยู่นะจริงๆมันเราอาจจะมองไม่ออกไงแบบประมาณว่าเป็นนางเอกเป็น maid อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นข้ารับใช้ใช่ไหมล่ะเป็นสัตว์เป็นภูตอัญเชิญอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นข้ารับใช้หมดนั่นแหละซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำอนิเมะแนวๆนี้กันครับเจ็ดอนิเมะแนวต้องบอกว่าเป็นแนวนางทาสเลยที่พระเอกเป็นเจ้านายกับนางเอกเป็นข้ารับใช้จะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับเอาเรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยก่อนนะครับเป็นเรื่องที่พระเอกเนี่ยได้เดินทางไปยังต่างโลกครับก็เลยได้มีนางทาสเนี่ยมาสองคนนั่นก็คือเรื่องนี้เลยอิเซไคมาโอใช่ไหมจอมมารต่างโลกกับบริวารสาวนักอัญเชิญคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องบริวารสาวนักอัญเชิญเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนะชายหนุ่มแบบว่าเป็นสายเล่นเกมติดเกมเป็นชีวิตจิตใจวันๆไม่ทำอะไรสักอย่างนะครับเล่นเกมอย่างเดียวเฝ้ารอการที่จะถูกอัญเชิญไปต่างโลกในสักวันหนึ่งคือแม่งเป็นชีวิตที่ชิลจริงนะไอ้พระเอกเรื่องนี้เนี่ย <laughs> แต่ว่าวันที่เฝ้ารอมาแสนนานเนี่ยนะครับก็เลยจะมาถึงแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยได้ถูกอัญเชิญไปต่างโลกสักทีในร่างของตัวละครที่เล่นอยู่ในเกมด้วยนะไอ้ร่างของจอมมารที่มันสร้างไว้เล่นเกมนี่แหละถูกอัญเชิญมาโดยหญิงสาวสองคนครับเป็นเอลหุ่นสะบืมคนหนึ่งใช่ไหมอีกคนหนึ่งเป็นน้องโลลิหูสัตว์อ่ะเป็นหูหูหูเสือป่ะจำไม่ได้แล้วคือคู่นี้เนี่ยสองสาวเนี่ยก็แข่งแย่งชิงดีกันเพื่ออัญเชิญพระเอกออกมาได้แหละนะครับจะเอาพระเอกมาเป็นข้ารับใช้ให้ได้แบบไล่พันธสัญญาใส่พระเอกเรียบร้อยแล้วแต่ด้วยความที่พระเอกเนี่ยมันมาต่างโลกในร่างของตัวละครในเกมไงคือตัวละครในเกมของแม่งเทพมากอ่ะของก็เทพแบบว่าสามารถสะท้อนพันธสัญญาทำให้สองนางนี้เนี่ยจากเดิมจะอัญเชิญพระเอกมากลายเป็นทาสใช่ไหมทำให้สองคนนี้เนี่ยกลายเป็นทาสแทนครับแถมมีปลอกคอด้วยนะคือแบบคลาสสิกมากมาคอยดูลงดูแลนะครับดูแลพระเอกในฐานะข้ารับใช้แต่จริงๆต้องบอกว่าเป็นพระเอกนี่แหละที่คอยดูแลเพราะแม่นางสองนางนี้เนี่ยปัญหาแม่งเยอะเหลือเกินเดี๋ยวพอแม่นางเอลมีปัญหาพระเอกก็ต้องไปช่วยแม่นางเอลเดี๋ยวพอถูสัตว์มีปัญหาก็ต้องไปช่วยอีกปกป้องเมืองอะไรต่างๆนานาส่วนสองนางนี้ก็มีหน้าที่แค่ service พระเอกอย่างเดียวครับคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เน้น service จริงๆนะแต่ถือว่าดีอยู่นั่นแหละถ้าเกิดเป็นเรื่องแนวต่างโลกที่เน้น service กับเราสาวๆในเรื่องที่ถือว่าดีมากนะและก็จะมีภาคสองเร็วๆนี้ด้วยใช่ไหมล่ะกาดทำแล้วครับรออยู่เหมือนกันเอาเรามาที่พระเอกกับนางทาสเรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องนี้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนไหนเป็นนางเอกเพราะว่าพระเอกเนี่ยมันทาสเยอะเหลือเกินนั่นก็คือเรื่องนี้เลยครับเดชมาร์ใช่ไหมโศกนาฏกรรมจากต่างโลกเริ่มต้นจากเดชมาร์คือเรื่องเดชมาร์เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องดังนั่นแหละนะทุกคนหลายๆคนก็คงรู้จักอยู่แล้วนะครับพระเอกเข้ามาในโลกต่างโลกในร่างของตัวละครในเกมเหมือนกับเรื่องเมื่อกี้นี่แหละแต่ที่ต่างกันก็คือเรื่องนี้เนี่ยพระเอกมันไม่ได้เป็นคนติดเกมเหมือนเรื่องเมื่อกี้ครับแต่ว่าเป็น dev เป็นผู้พัฒนาเกมนั่นเองโปรแกรมเมอร์ทำงานสายเกมครับซึ่งทำงานหนักมากเลยนะแบบกินนอนทำงงทำงานที่บริษัทเลยแต่ก็ได้รับผลตอบแทนที่ถือว่าคุ้มค่าก็คือการได้ไปต่างโลกนั่นเองเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากที่สุดแล้วมาในร่างของตัวละครที่สร้างเอาไว้ test เกมครับพร้อมกับ skill ที่แบบว่า skill แม่งเวอร์วังอลังการมากนะไอ้ skill เดชมาร์ไอ้ skill ดาวตกที่ไม่ใช้ตอนแรกใครเคยดูคงจะรู้นั่นแหละคือใช้ทีเดียวที่แบบว่าฟาร์มกิ้งก่าทั้งกองทัพเมื่อเป็นร้อยอ่ะคือหลังจากนั้นเทพเลยคนในโลกนี้ถ้าไม่มีใครเทพเหมือนพระเอกแล้วอ่ะก็เอาพลังที่ได้มาได้เลยนะครับจากการฟาร์มกิ้งก่ามาโชว์เทพช่วยเหลือสาวๆเก็บสะสมสาวๆเข้าฮาเร็มทาสนะแต่ไปที่ไหนก็ได้ทาสอ่ะไอ้พระเอกเรื่องนี้เยอะแยะมากมายเลยทาสในฮาเร็มพระเอกนะครับคือเยอะจริงๆพ่อหนุ่มซาตู้เนี่ยทั้งโลลีหูหมาหูแมวหูกิ้งก่าอะไรมีหมดนะมีทาสดีๆทั้งนั้นอยากให้มีภาคต่อเหมือนกันนะเรื่องนี้ซาตู้กับเหล่าฮาเร็มทาสรถเกวียนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ชิลนะครับเป็นต่างโลกที่ชิลมากผมชอบแนวนี้ไงใครดูช่องนี้บอกคุณจะเข้าใจแหละว่าเจ้าของช่องไม่ชอบสไตล์ชิลๆเอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าเป็นทาสเซ็กได้ปะจำไม่ได้แล้วว่านานแล้วจะจำได้ว่าเป็นพันธสัญญาประมาณนี้แหละนั่นก็คือเรื่องนี้เลยครับน้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมารชินไมมาโอใช่ไหมคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มที่แบบว่าดูภายนอกแล้วเนี่ยดูเหมือนนักเรียนธรรมดานะแต่ว่ามันก็มันก็ไม่ธรรมดาดูหน้ามีรอยแผลเป็นนะแต่ว่าถือว่าเป็นนักเรียนธรรมดาแล้วกันที่พ่อของเขาเนี่ยกำลังจะแต่งงานใหม่ครับแล้วก็ทางฝั่งแม่เนี่ยมีลูกติดมาสองคนนะเป็นสองสาวนะพระเอกเนี่ยมันได้น้องสาวไม่แท้ไงเป็นหญิงสาวน่ารักสองคนมาอยู่ด้วยก็มาอยู่บ้านพระเอกกันนี่แหละนะครับแต่ว่าสาวสองคนนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาครับถึงแม้จะดูตอนแรกๆเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาก็ตามนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนหนึ่งเป็นราชาปีศาจในอนาคตนะส่วนอีกคนหนึ่งเป็น succubus ครับหนีมาจากโลกปีศาจเพราะว่ามีปัญหาบางประการมาสะกดพ่อพระเอกให้หาที่อยู่อาศัยให้แต่จริงๆแล้วก็พ่อพระเอกมันยอมใช่ไหมล่ะรู้อยู่แล้วว่าสองคนนี้พี่น้องมีปัญหาอยู่ก็ให้มาอยู่ด้วยกันนี่แหละยอมโดนสะกดไปส่วนพระเอกเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเป็นพวกที่สืบทอดพลังของผู้กล้ามาใช่ไหมล่ะพระเอกเรื่องนี้เนี่ยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านผู้กล้าออกมาอาศัยอยู่ด้วยกันสองคนพ่อลูกครับพอได้มีน้องสาวมาอาศัยอยู่ที่เป็นจอมมารมาเนี่ยก็ต้องกระชับความสัมพันธ์ใช่ไหมถึงจะแบบว่าไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้นจริงๆก็ตามอะแต่ต้องกระชับความสัมพันธ์อยู่ดี succubus ที่เป็นลูกน้องเนี่ยก็ให้ทำพันธสัญญากันคล้ายๆกับทาสเซ็กนั่นแหละนะครับผมจำไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่ามันต้องมันจะมีปอกคออ่ะเออเรื่องนี้จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้นะจำได้ในฉาก service ครับตอนแรกพระเอกเนี่ยก็มีคู่สัญญาแค่จอมมารน้องสาวใช่ไหมล่ะมาแบบว่าปงปงปงเปออะไรกันแต่หลังๆนี่มีเยอะเลยนะพระเอกนี่ไม่รู้มันหาไปไหนเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนสมัยเด็กใช่ไหมเพื่อนสมัยเด็กที่หมู่บ้านผู้กล้าเหมือนกันแล้วก็น้องสาวเพื่อนสมัยเด็กอีกโอ้ยหลายคนอาจงอาจารย์อะไรพระเอกนี่แบบเอามาหมดอะเยอะมากพระเอกเรื่องนี้ครับมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ไม่ถือว่าต่างสถานะกันมากมายขนาดนั้นนะไม่ได้ถึงขนาดเป็นทาสครับเออแต่ว่าก็ต่างอยู่นั่นแหละนะครับพระเอกเป็นเจ้านายกับนางเอกเป็นหมาครับนั่นก็คือเรื่องนี้เลยโอคามิโชโจทูคุโรจิครับยายหมาป่ากับเจ้าชายเย็นชาคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องยายหมาป่ากับเจ้าชายเย็นชาเนี่ยก็เป็นเรื่องแนวรักๆนะถือว่าเป็นเรื่องแนวรักๆอยู่เรื่องนี้เป็นเรื่องแนวรักๆที่มีความเป็นโรแมนติกอย่างมากของน้องนางเอกครับเด็กสาวนักเรียนมัธยมผู้ที่มีความใฝ่ฝันทางด้านความโรแมนติกครับมีสมองลาเวนเดอร์ใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเนี่ยอยากจะได้พบรักเหมือนในโชโจตาใส บ้าง ซึ่งมันก็ได้พบจริงๆนั่นแหละไม่รู้จะพูดอย่างนี้ทำไมทุกเรื่องนะแต่ก็ได้พบครับได้พบเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยระหว่างที่กำลังเดินเอื้อระเหยลอยชายกรีดกายอยู่ในเมืองเนี่ยก็ได้ไปเจอชายหนุ่มสุดหล่อครับที่แบบว่าดูเหมือนเจ้าชายสุดๆอะนะก็เลยแอบถ่ายรูปหนุ่มหล่อคนนั้นครับเอามาโมเมเพื่อนในห้องว่าเอ้ยนี่เป็นแฟนนะแฟนหล่อไปล่ะเออคือขี้โม้เลยเกินนางเอกเรื่องนี้นะถ่ายรูปใครก็ไม่รู้ว่าโมเมว่าเป็นแฟนอะแต่ว่าจุดจบของคนขี้โม้เนี่ยนะครับมันก็จบไม่สวยสักรายนั่นแหละชายหนุ่มที่เธอเอามาโมเมว่าเป็นแฟนเนี่ยนะครับจริงๆชายหนุ่มหนุ่มหล่อคนนั้นเนี่ยมันได้เรียนอยู่โรงเรียนนี้ซะงั้นนะแล้วแบบว่าไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนเลยไงว่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันถึงจะเพิ่งเปิดเรียนก็ตามนะแต่พระเอกไม่แบบว่าหล่อเป็นดาวมากน่าจะเคยเห็นหน้ากันอยู่แหละแต่เรื่องนี้นางเอกก็ไม่รู้ครับแต่ก็เพื่อที่จะให้ความที่เอามาโมเมหลอกเพื่อนว่าเป็นแฟนเนี่ยไม่แตกนะครับก็เลยต้องไปขอขอร้องขอความร่วมมือจากหนุ่มหล่อคนนั้นครับให้มาแกล้งเป็นแฟนกันให้หน่อยครับพระเอกเนี่ยก็เลยตอบตกลงเลยแต่ว่ามีข้อแม้ว่าน้องนางเอกเนี่ยจะต้องกลายเป็นหมา <laughs> คือค่ารับใช้ของจริงนะเรื่องนี้เรื่องอื่นเป็นทาสที่ยังแบบว่า soft ๆกันเป็นเรื่องแนวต่างโลกใช่ไหมแต่เรื่องนี้แบบว่าเป็นโลกทางเราเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นหมาเลยนะเรียกว่าตรงตามหัวข้อสุดๆแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องนี้นางเอกก็เลยต้องกลายเป็นหมาให้กับพระเอกเป็นเจ้านายครับแต่ถือว่าดีได้แหละนะดีสำหรับ เอส เอ็ม ครับใครเป็นผู้หญิงที่เป็นสาย M ชอบโดนกระทำอาจจะชอบดูเรื่องนี้ไงจริงไหมมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับ เมื่อกี้เป็นหมาไปแล้วใช่ไหมอยากได้แบบเป็น maid บ้างครับ คือมันเป็นข้ารับใช้มันต้องมีเป็น maid บ้างสักคนดิ นั่นก็คือเอาเรื่องนี้เลย Outbreak Company ครับ กองทัพโมเอะบุกโลก ผมพยายามเลือกที่เป็นนางเอกเป็น maid มาแล้วนะ แต่ได้เรื่องนี้มา คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวแนวต่างโลกนะ ถือว่าเป็นต่างโลกเรื่องหนึ่งเลยที่แบบว่ามีการเชื่อมต่อระหว่างโลกทางเรากับโลกทางโลกแฟนตาซีครับ ให้มีการไปมาหาสู่กันได้ทำให้พวกประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคิดที่จะดูดทรัพยากรจากต่างโลกไง โดยการเผยแพร่อารยธรรมเข้าไปยังต่างโลกครับ และวัฒนธรรมที่มันสามารถดูดเงินได้มากที่สุดของประเทศญี่ปุ่นเลยก็คือ วัฒนธรรมการเป็นโอตาคุนั่นเองครับ เอาง่ายๆไม่ต้องยกตัวอย่างที่ไหนไกลหรอกครับ ดูจากเจ้าของช่องก็ได้ครับ เสียหายกันไปเท่าไหร่แล้วกับการมาติดตามอะไรพวกนี้ทั้งนิยายการ์ตงการ์ตูนมังงะอะไรโอซื้อหมดอะซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เลือกที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมนี้ไปครับเลือกที่จะเผยแพร่ความเป็นโอตาคุออกไปยังต่างโลกเกมการ์ตูนนิยายต่างๆ คัดเลือกโอตาคุมาคนหนึ่งครับก็เลือกพระเอกของเรื่องมาได้แหละเป็นชายหนุ่มผู้โชคดีใช่ไหมล่ะที่เป็นคุอยู่ดีๆก็ได้มาต่างโลกซะอย่างนั้นแถมยังแบบว่ามีประเทศญี่ปุ่นคอยหนุนหลังอีกจัดหาที่อยู่ให้มีคฤหงคฤหาสน์มี maid มาดูแลนะซึ่งน้อง maid คนนี้ได้แหละนะครับที่จะกลายเป็นนางเอกในอนาคตใช่ไหมล่ะข้ารับใช้ที่เป็น maid เป็นเอลฟ์เป็น half elf ใช่ไหมมาคอยดูแลพระเอกแล้วพระเอกก็จะปักธงเธอคนนี้ตาม step ครับมุกเก่าๆครับถ้าเกิดตัวละครที่เป็น half elf ถ้าจะปักธง half elf ต้องทำยังไงก็ไม่ต้องรังเกียจดิเพราะคนไม่ชอบรังเกียจ half elf กันตลอดอยู่แล้วพระเอกของเรื่องไม่รังเกียจความเป็น half elf ของเธอสุดท้ายก็ปักธงตาม step นั่นแหละนะครับมุกเดิมๆแต่ก็ใช้ได้เรื่อยๆนะมุกเนี้ยดีมากไปที่เรื่องต่อไปดีกว่าครับ มีหมา มี maid มีทาสไปแล้วใช่ไหมเรื่องนี้อยากได้เป็นแบบลูกน้อง ลูกน้องก็ถือว่าเป็นข้ารับใช้เหมือนกันนะ นั่นก็คือเรื่องนี้เลยครับ นูราลีเฮียงโนมาโกะครับ นูระหลานจอมภูตใช่ไหมล่ะ น้องนางเอกของเราก็เป็นลูกน้องในแก๊งของพระเอกนี่แหละ เรียกนายน้อยนายน้อยอยู่อะคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เรื่องนูระเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละว่าเป็นเรื่องแนวภูตพรายครับ ผีปีศาจตัวประหลาดอะไรต่างๆ มากมาย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปทางภูตพรายของทางญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะ พระเอกของเรื่องครับชายหนุ่มที่แบบว่าแต่เดิมเป็นนักเรียนมัธยมที่ดูเหมือนจะธรรมดานะ เป็นคนแบบติ๋มๆอะนักเรียนมัธยมธรรมดาที่มีสาวในดวงใจอยู่ครับ แต่ว่าที่บ้านของเขาเนี่ยมันไม่ธรรมดาครับ เป็นตระกูลที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลแล้วพระเอกเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งรุ่นที่ สามไงกำลังจะขึ้นเป็นผู้นำของตระกูลภูตแห่งตระกูลนี้ครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่นะถึงแม้จะเป็นแบบว่าลูกหลานของหัวหน้าภูตแต่ว่ามีสายเลือดอยู่แค่หนึ่งในสี่เท่านั้นครับไม่ได้สามารถกลายร่างเป็นร่างภูตได้ตลอดเวลาถึงหลังๆไม่จะกลายได้ตลอดก็เถอะแต่แรกๆมันกลายไม่ได้ไงซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยเป็นผู้สืบทอดใช่ไหมล่ะก็ต้องมีคนมาคอยดูแลรับใช้อะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะก็ได้เธอคนนี้นี่แหละนะครับคือลาลาจังของพวกเรานั่นเองนางเอกตลอดกาลขวัญใจของเราทุกคนแบบว่าดูแลรับใช้มาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กนะเลี้ยงต้อยมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กทารกอยู่เลยอุ้มกันมาตั้งแต่สมัยแบบเบาะอ่ะถึงแม้พระเอกจะโตแล้วแต่ก็ยังแบบว่าดูแลอยู่เสมอมานะคือแบบสุดยอดนางเอกในดวงใจจริงเรียกว่าเป็นข้ารับใช้ได้นะเพราะว่าแบบถึงจะดูไม่ค่อยตรงแต่ก็ตรงอยู่เพราะว่าเรียกนายน้อยนายน้อยคอยให้การช่วยเหลือไปไหนมาไหนด้วยกันมีปัญหาอะไรก็ร่วมกันสู้ใช่ไหมภาคสองมีการรวมลงรวมร่างอะไรกันด้วยโอ้ยน่ารักมากคู่นี้ถือว่าเป็นนางเอกที่เคยเป็นลูกน้องมาก่อนครับเอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้นี่เป็นหุ่นรับใช้ครับคือครบทุกสไตล์จริงวันนี้นั่นก็คือเรื่องนี้เลยสงครามจักรกลมนตาราตรีเป็นชื่อไทยแล้วกันนะครับคือเรื่องนี้นะครับเรื่องสงครามจักรกลมนตาราตรีเนี่ยก็เป็นเรื่องราวในโลกเวทมนต์นะเรียกว่าเป็นโลกเวทมนต์ก็ได้เพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นชายหนุ่มปริศนาที่กำลังจะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเวทมนต์แห่งนี้ครับที่ว่ากันว่าเป็นโรงเรียนเวทมนต์ที่ดีที่สุดในโลกแต่สุดท้ายมันก็มีที่อื่นมาสู้ได้อยู่ดีนั่นแหละแต่แต่ในเรื่องมันบอกว่าอย่างนี้ไงพระเอกเนี่ยก็เป็นนักเรียนใหม่ครับที่กำลังจะย้ายเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้พร้อมกับมีหุ่นข้างกายนี่แหละซายะใช่ไหมเป็นหุ่นที่มีรูปลักษณ์เหมือนมนุษย์นะต่างจากหุ่นส่วนใหญ่ในเรื่องอยู่มีบ้างหุ่นรูปลักษณ์มนุษย์ในเรื่องแต่ว่ามีน้อยนะส่วนใหญ่จะเป็นตัวประหลาดทั้งนั้นเลยซึ่งหุ่นของพระเอกเนี่ยก็เหมือนเป็นข้ารับใช้ของพระเอกนี่แหละมาคอยตามติดแบบว่าเป็นหุ่นสาวสายขี้อ้อนนะเข้ามาเรียนที่นี่พร้อมกันมาคอยดูลงดูแลพระเอกต่อสู้ให้พระเอกใช่ไหมล่ะช่วยต่อสู้เวลาที่ต้องมีการต่อสู้ช่วยอาบนงอาบน้ำช่วยนอนกอดกันเป็นหมอนข้างคือเหมือนคู่สามีภรรยามากแถมสู้เก่งด้วยนะสู้เก่งมากครับเป็นคู่หูดูโอกับพระเอกเลยแต่พระเอกของเราเนี่ยวันๆก็ไม่ค่อยสนใจอะไรสักเท่าไหร่หรอกสนใจแต่แก้แค้นอะไรของมันสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับก็เลยเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้มาหาชำระแค้นคนใช่ไหมพูดไปพูดมาชักพูดวนแล้วงั้นไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ